เอาละครับผมแจ็ค แจ็ค นะฮะอ่ะนะฮะก็มาขอบคุณเสี่ยเนานะครับผมวันนี้แจ็คเกิดสำเร็จแล้ววันนี้เสี่ยเนาครับมองการชกของแจ็ควันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี
ร่างกายยังไปได้อยู่
ก็ยังใช้ได้ร่างกายถือว่าโอเคตั้งแต่ต่อยมาสม่ำเสมอ
อืม ครับผม
นะแต่บางครั้งที่แพ้เพราะบางทีจังหวะบางอย่างทีอย่างกรรมการไม่เอาบ้างอะไรบ้างนะ
อ๋อ อ๋อครับผมครับตัวชกยังมีอยู่เยอะเลย
ยังชกได้ยังชกได้ไม่เป็นไรชกได้นะก็จะหาคู่เหมาะสมให้
อ่าอ่านะ ครับครับครับผมเอาละครับผมแจ็ควัน
นะ
ครับผม
นี้เป็นไงบ้างวันนี้น้องอ่ะ
ก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับทำดีที่สุดแล้วครับผม
อ่า
เกิดแล้วครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะแจ็คมันแพ้มากี่ครั้งอ่ะ
แพ้มา แพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าแพ้เยอะกว่า
มันรู้สึกท้อไหมตอนแพ้เยอะๆแบบเราตั้งใจมาเกิดแล้วก็แพ้เกิดแล้วก็แพ้อะไรเงี้ยมัน
ใช่ครับก็มีบ้างครับผม
มีบ้าง
ครับผม
ท้อถึงท้อนี่ถึงขนาดยังไง
ก็ท้อไปเลยครับ
ฮะ
พูดไม่ถูกครับ
อ๋อพูดไม่ถูก
ครับผม
โอ้แล้ววันนี้เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลยไหม
ครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้เกิดวันนี้ครับผม
เออ ก่อนชกมั่นใจยังไงอ่ะก่อนชก
ก่อนชกก็ประมาณเกือบเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย
ครับผม
ร่างกายเป็นไงบ้างน้อง
ก็ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับผมก็ได้จากทนายต่อยด้วยครับช่วย
อ๋ออาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
ครับผม วันนี้น่าจะมีประมาณ เกือบ50,000ครับ
กับ50,000โอ้ วันนี้หมดไหมหมดไหมห้ายกหมดไหม
ก็ยังครับผม
ฮะ
ก็ยังครับผมก็ได้อยู่ครับ
ไม่หมดไม่หมดพอได้อยู่นะเกมการชกมันเป็นของเราช่วงไหน
ช่วง
ยกไหน
ยก ยกสี่ครับได้ยกสี่
อ๋อยกสี่เหรอสามยกแรกยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เหรอ
ครับผม ก็มีแผลแตกด้วยครับปลายยกสาม
อ่า ครับผมเอาหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยอยากแก้มือใครมีไหม
อ๋อตอนนี้ยังหาคู่ชกที่เหมาะสมอยู่ครับ
เหมาะสมอยู่พิกัดเท่าไหร่แจ็คพิกัดเท่าไหร่
แต่ความมั่นใจ 123 124ครับ
ฮะ
123 124
123 124แล้วไปเป็นเทรนเนอร์ที่ต่างประเทศเนี่ย